นี่แหละครับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยของจริงท่านผู้ชมครับวันนี้มีเรื่องใจฟูมานำเสนอครับให้ท่านผู้ชมได้รับฟังและรับชมกันเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติท่านหนึ่งซึ่งคาดการณ์ว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับแล้วก็คาดการณ์ว่าเธอเนี่ยน่าจะมาเที่ยวหรือไม่ก็มาทำงานครับแต่ว่าประเด็นสำคัญของเรื่องราวนี้คือว่าเธอนะครับได้ไปใช้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงแล้วเธอก็ต้องใจฟูแล้วก็ปลื้มปิติกับคนไทยเป็นอย่างมากเพราะระหว่างที่เธอกำลังนั่งรถไฟอยู่นั้นเธอสังเกตเห็นนะครับว่ามีผู้หญิงพิการทางสายตาคนหนึ่งเนี่ยขึ้นมาใช้บริการด้วยจากนั้นไม่นานครับก็มีคนไทยรายแรกเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับเข้าไปพยุงเธอกลัวเธอล้มอะไรอย่างนี้อีกไม่นานครับก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งเป็นคนไทยนี่แหละเห็นว่าเชือกรองเท้าของเธอเนี่ยมันหลุดลุ่ยจากนั้นก็รีบลงไปนั่งกับพื้นครับเพื่อต้องการผูกเชือกรองเท้าให้กับผู้พิการทางสายตาท่านนี้คือน่ารักมากเลยนะครับเพราะว่าลงทุนลงไปนั่งกับพื้นเพื่อมัดเชือกรองเท้าให้จากนั้นไม่นานครับก็มีพยาบาลท่านหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าเธอเนี่ยน่าจะไม่ใช่พยาบาลประจำรถไฟฟ้าอยู่แล้วเธอน่าจะเป็นผู้โดยสารเหมือนกันระหว่างนั้นเธอก็ได้เข้ามาพยุงผู้พิการทางสายตาท่านนี้ให้ไปนั่งกับที่นั่งสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะเชื่อไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานนักแต่ถูกถ่ายคลิปเก็บเอาไว้โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้แล้วเธอก็นำมาโพสต์ลงโซเชียลแล้วบอกว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงรักเมืองไทยได้มากขนาดนี้แล้วเชื่อไหมครับว่าจากโพสต์ดังกล่าวนะครับได้มีคนไทยจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างคนก็ต่างบอกนะครับว่านี่แหละมันคือซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยเลยทีนี้ครับเมื่อเราไปไล่อ่านความคิดเห็นก็พบว่ามีเรื่องน่าใจฟูมากมายครับอย่างเช่นคอมเมนต์แรกบอกว่า นี่แหละคือเหตุผลที่นักบินสิงคโปร์เลือกมาลงที่ประเทศไทย คนที่2บอกนะครับว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงของประเทศไทยเลย คนที่3บอกนะครับว่าคนไทยเนี่ยจิตใจดีรากฐานสังคมดีคนต่อมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเราไปที่กรุงเทพมหานครกับแฟนชาวต่างชาติเราสาวใต้ไม่รู้จักสถานที่เราได้แต่ถามและแต่ละคนก็น่ารักมากเพราะเราถามตลอดทุกคนก็บอกเราเช่นกันคนไทยน้ำใจงามมากแฟนเราได้ประทับใจสุดๆไปเลยคนต่อมาบอกนะครับว่าพี่แกลงทุนมากถึงขั้นลงไปนั่งมัดรองเท้ากับพื้นเลยทีเดียวคนต่อมาบอกนะครับว่าคนไทยเรื่องแบบนี้มันอยู่ในสายเลือดไปแล้วค่ะคนต่อมาบอกนะครับว่าทุกคนคือครอบครัวคำนี้ใช้ได้จริงเม้นต่อมาบอกนะครับว่านี่คือความจริงทุกครั้งที่พบคนพิการหรือว่าตาบอดคนรถไฟฟ้ามักจะให้ความช่วยเหลือทันทีคนต่อมานะครับบอกว่าเรามักถูกปลูกฝังเอาไว้ว่าให้ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนความสุขหลังจากการทำนั้นก็คือต้นทุนคำสรรเสริญและสิ่งตอบแทนจากนั้นคือกำไรเป็นการลงทุนที่ไม่มีขาดทุนและไม่มีกำไรมีแค่ความเสมอตัวและกำไรเท่านั้นคนต่อมาบอกนะครับว่าคนที่ผูกเชือกรองเท้าให้น้ำใจคุณในสุดยอดมากๆพี่พยาบาลก็น้ำใจงามมากขอบคุณแทนคนไทยที่ยังมีคนดีๆให้เราได้เห็นกันอยู่คนต่อมาบอกนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่จิตใจดีมากท่านต่อมาบอกนะครับว่าน้ำใจคนไทยไม่เคยแห้งเหือดไปจากแผ่นดินไทยบนโลกใบนี้เรารักและดูแลกันขอกราบหัวใจอันงดงามด้วยค่ะคนต่อมาบอกนะครับว่าใดๆพี่แว่นคืออ่อนโยนละมุนมากเม้นต่อมาบอกนะครับว่า ซาบซึ้งมากๆเลยค่ะทำความดีได้ทุกที่ทุกเวลา ท่านต่อมาบอกนะครับว่าฉันรักประเทศไทย คนต่อมาบอกนะครับว่าฉันไม่เคยท้อแท้ในการทำความดี แม้ไม่เคยได้อะไรตอบแทนเลยก็ตาม เม้นต่อมาบอกนะครับว่านี่คืออัตลักษณ์ที่โดดเด่นของประเทศไทยน่าภาคภูมิใจ รักเธอนะประเทศไทย คนต่อมาบอกนะครับว่า เพราะมีคนแบบนี้ไงล่ะ น่ารักจึงทำให้สังคมนั้นน่าอยู่ เม้นต่อมาบอกใจฟูมากเลยค่ะ อารมณ์กำลังดิ่งพอดูคลิปนี้รู้สึกดีขึ้นได้เลย เม้นต่อมาบอกนะครับว่า คนไทยมีน้ำใจสุดๆแล้ว คนต่อมาบอกนะครับว่า ดูแล้วโลกนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะ อยากให้คลิปนี้มีบ่อยๆจังเลย จากคลิปวันนี้แล้วผมเองก็รู้สึกใจฟูมากๆเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเองล่ะครับดูคลิปวันนี้แล้ว รู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ร่วมกันได้เลย เอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบมากๆฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ